สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Admin Ploy มาพร้อมกับหนังสือที่น่าสนใจมากๆ เลยค่ะ ชื่อว่า สร้างการเรียนรู้สำหรับ AI ด้วย Python Machine Learning เขียนโดยคุณบัญชา ปสีลเตสังค่ะ หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปเจาะลึกโลกของ Machine Learning ซึ่งเป็นเหมือนสมองของ AI นั่นเองค่ะ ทำไม Admin Ploy ถึงเลือกหนังสือเล่มนี้มาแนะนำน่ะเหรอ ก็เพราะว่า AI เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ เลยอยากหาหนังสือที่อธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจง่าย แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้จริงค่ะ ฉากออฟฟิศแห่งหนึ่ง พนักงานชื่อ A กำลังนั่งหน้าเครียดอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ A บ่นพึมพำ ทำไม AI มันไม่ยอมทำตามที่สั่งสักทีนะ โค้ดก็เขียนตาม tutorial ทุกอย่างแล้วนะ B เดินเข้ามา B เป็นอะไรไป A หน้าเครียดเชียว A ก็ AI ที่เขียนมันรวนอีกแล้วอะ B เราอยากให้มันทำนายยอดขายของเดือนหน้า แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันมั่วมาก B ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูสิ สร้างการเรียนรู้สำหรับ AI ด้วย Python Machine Learning เขาอธิบายหลักการของ Machine Learning แต่ละแบบละเอียดมากเลยนะ แล้วก็มีตัวอย่างการใช้งานจริงด้วย A จริงเหรอ น่าสนใจแฮะ แต่เราไม่เก่งคณิตศาสตร์อะ จะอ่านรู้เรื่องเหรอ B ไม่ต้องห่วง เขาอธิบายด้วยคณิตศาสตร์พื้นฐานมากๆ เลย แถมยังมีโค้ด Python ให้ลองทำตามได้ด้วยนะ รับรองว่าเข้าใจง่ายแน่นอน A งั้นขอยืมหน่อยนะ ขอบคุณมาก B B ยิ้มและยื่นหนังสือให้ A ละครสั้นจบไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่า AI มันก็ไม่ได้เข้าใจยากอย่างที่เราคิด ถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีอย่างหนังสือเล่มนี้ หนังสือสร้างการเรียนรู้สำหรับ AI ด้วย Python Machine Learning จะช่วยให้เราเข้าใจหลักการทำงานของ Machine Learning แต่ละแบบ ไม่ว่าจะเป็น Linear Regression Logistic Regression หรือ Neural Network ซึ่งแต่ละโมเดลก็เหมาะกับการแก้ปัญหาที่แตกต่างกัน ที่สำคัญคือหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นแค่ทฤษฎี แต่ยังมีตัวอย่างการใช้งานจริงด้วย Library Scikit-learn ทำให้เราสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับงานของเราได้เลยค่ะ สำหรับ Admin Ploy สิ่งที่ชอบมากๆ ในหนังสือเล่มนี้คือการที่ผู้เขียนอธิบายหลักการต่างๆ ด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย แล้วก็มีตัวอย่างให้ลองทำตามเยอะมาก ทำให้เราเห็นภาพว่า Machine Learning มันทำงานยังไง แล้วเราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แต่ถ้าให้ติก็คงจะเป็นเรื่องของเนื้อหาที่อาจจะ Advanced เกินไปสำหรับคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานด้าน Data Science เลยค่ะ แต่ถ้าเรามีความตั้งใจจริงก็สามารถเรียนรู้ได้แน่นอนค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร Admin Ploy คิดว่าเหมาะกับคนที่อยากเริ่มต้นศึกษา Machine Learning โดยที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อน หรือคนที่อยากหาหนังสือที่อธิบายหลักการของ Machine Learning แต่ละแบบให้เข้าใจง่าย แล้วก็มีตัวอย่างการใช้งานจริงให้ลองทำตามค่ะ สรุปแล้วสร้างการเรียนรู้สำหรับ AI ด้วย Python Machine Learning เป็นหนังสือที่ดีมากดีมากสำหรับคนที่อยากเข้าสู่โลกของ AI ค่ะ มันจะช่วยให้เราเข้าใจวิธีการคิดของ AI แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่สิ่งใหม่ได้ ถ้าเพื่อนๆสนใจหนังสือเล่มนี้ Admin Ploy แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมไปอ่านกันนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับ AI หรือ Machine Learning เล่มไหนที่ชอบบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ